สวัสดีครับผม ว่าด้วยเรื่องขนาดของหน้าปก YouTube นะครับ มันก็มีขนาดเฉพาะของเขาอยู่นะครับ เราจะใช้แอปนี้ นี่นะครับ แอปนี้เลย ในการจัดการหน้าปกของ YouTube นะครับ ซึ่งในขั้นตอนทำก็ง่ายมากเลยครับ เพียงคุณโหลดแอปมานะฮะ เปิดขึ้นมาเลือกรูปภาพที่คุณจะใช้เป็นปกของ YouTube ของคุณนะครับ เป็นปกของคลิปคุณ กดเลือกรูป แล้วคุณก็เลือกรูปมา สมมุตินะครับ ตัวอย่างผมจะเลือกรูปนี้ สมมุตินะฮะ กดที่ปรับขนาดด้านล่าง เลือกที่ปรับแต่งเองนะครับ ด้านล่าง ขนาดเท่านี้นะครับ คือขนาดมาตรฐานของหน้าปกของ YouTube 2560 1440 นะครับ แคปไปได้เลยนะครับทุกคน ก็จะได้แล้วนะครับ กับการปรับขนาดหน้าปกของ YouTube และทางแอปก็จะปรับให้เป็นอย่างนี้ ทีนี้หน้าปกเราก็จะเท่ากันและถูกต้องถูกสัดส่วนของเขานะครับ ส่วนขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ โหลด YouTube Studio มานะฮะ โหลด YouTube Studio มาแล้วครับ แล้วกดที่คลิป เลือกแก้ไขด้านบนนะครับ อันนี้ผมทำในสมาร์ทโฟนของ Android นะครับ กดที่รูปปากกา ดินสอด้านซ้าย แล้วก็เลือกภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะครับ นี่นะครับ ขนาดปกเราจะพอดีอย่างนี้ตามมาตรฐานของทาง YouTube เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ผมมาแนะนำให้ทราบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ